สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสุนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายบริษัทมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตร วันนี้เราจะมาทำการส่งมอบรถคันนี้นะคะ ให้กับคุณพ่อนิวัฒน์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความพึงพอใจของคุณพ่อนะคะ ว่าออกรถกับบริษัทมารวยมอเตอร์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจอะไรกับทางบริษัทมารวยมอเตอร์ของเรา ถึงเลือกเข้ามาใช้บริการกับทางบริษัทมารวยมอเตอร์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาถามคุณพ่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อนะคะ คุณพ่อรู้จักกับทางโชว์รูมมารวยมอเตอร์ของหนูได้ยังไงคะ
อ๋อก็รู้จักมานานนะเพราะว่าเป็นคนตะพานหินแล้วก็ผ่านทับพ้อบ่อยซึ่งเห็นบริษัทเขามีรถมากมายหลากหลาย
อ๋อ
อ่า เคยแวะไปดูแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ใช้บริการอืม
อ๋อ พ่ออยู่ที่ไหนเอ่ย
ตอนนี้อยู่อำเภอตะพานหินนะตำบลถมันอืม
ทับหมันนะคะ อันนี้คุณพ่อ มาชมรถคันนี้นะคะ เห็นรถของเราครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ เห็นจาก หลานเขยเป็นคนติดต่อแล้วก็เอารูปอะไรให้ดู
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบถูกชะตาไง
อ๋อ
ถูกใจว่าโอเคทั้งสีทั้งสภาพอะไรเงี้ย
ลองขับแล้วรู้สึก
ดูดี ก็ โอเคฮะภาพรวมๆแล้วก็โอเคอะถือว่าดีนะ
ดีใช่ไหมคะอันนี้ก็คือ
โอเคครับ
คนแถวบ้านก็เป็นลูกค้าเก่าของมารวยด้วยใช่ไหมคะ
อาใช่ๆๆก็ญาติๆกันในหมู่บ้านก็เคยใช้บริการแต่เขาไปใช้ที่ของศูนย์ทับค้อ
อ๋อ แล้วพนักงานที่นี่บริการเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้แจ๋วเลยครับ
เออ
ดูแลเป็นกันเองแล้วก็ อัธยาศัยดีทุกคนเลยครับ
อ๋อ
อืม
โอเคค่ะ ก็ก่อนที่หนูจะส่งมอบรถให้พ่อนะคะ หนูอยากจะถามพ่อนิดนึง ถ้าเกิดว่ามีญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะชมรถ พ่อจะแนะนำโชว์รูมของเราไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าเราได้มาใช้แล้วเราก็อยาก บอกต่อญาติๆพี่น้องของเราว่า
อ๋ออยากบอกต่อใช่ไหมคะว่ารถของเรา
ให้มาดูได้ อื
สภาพ
สภาพ
โอเคอย่างนี้อ๋อโอเคค่ะ
เหมาะสมครับ โอเคเนาะ
วันนี้ของพ่อได้ส่วนลดกับเราไปเท่าไหร่คะ
ก็ วันนี้ปิดที่สดก็ได้ลดไปถึง20,000นะ
20,000นะคะแล้วก็มีของแถม
โอเคครับ มีของแถมให้
ได้รับเป็นพัดลมนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวสุก็ต้องขอส่งมอบรถให้กับคุณพ่อ นิวัฒน์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนอกสนใจอยากออกรถนะคะ ก็สามารถมาหาสุได้เลยที่โชว์รูมมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ ที่เบอร์ 081-888-2442 มารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ